โอเค
ไปเลยครับผมสวัสดี
ไปไหน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห
นะฮะวันนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณดิวด้วยนะครับนะฮะ
เชิญ
ครับ
พี่ดิว
ปรบมือให้ดิวหน่อยเร็ว
พี่ดิวสวัสดีครับ
กลางเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่มี
ฝน
อะไรครับจะทำอะไรฮะ
ไมค์ขอ
ฮะ
จะทำอะไรครับ
ไมค์เพิ่ม
โอ้
อ๋อ
ย
อ๋อ
อ๋อ
มีไมค์เพิ่มไหมมีไมค์เพิ่มไหม
เอาไม้ลิฟไปเอาไม้
มีไหมฮะ
ครับอ้าว
อ้าว ตายดิครับ น้องลิฟไม่มีไมค์เนี่ยโอ้โห
เราไม่คิดว่าจะมีการซื้อคะแนนกันบนนี้
ไม่
เออ
ก็เขาพูดมาเยอะเขาคงจะเหนื่อย
อ๋อ
ครับ ให้
ร้องเพลง2
ยืม
นาทีพูด8 นาที
แต่ว่าลีลาการพูดของน้องเขานี่แพรวๆมาก
แพรวๆมากแพรวๆมาก
ทำไมครับแพรวพราวมากเวลาลิฟพูดไปลิฟทำงี้ไปเหรอฮะ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ไม่ใช่
น่ะ
ต้องอย่างนี้
ยอมแพ้
อะไรพี่อะไร
พี่ดิว
วันนี้รู้ว่าฝนตกทำไมไม่กางร่มใส่หมวกมาทำไม ฮะ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับแก
โอ้ตาย เออ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฉันคิดไม่ออก
อ๋อนึกว่าสู้ไม่ได้ก็ตัดญาติอย่างเงี้ย
ฉันไม่สู้ด้วย
เอา
ฉันคิดไม่ออก
อ่ะ
ผมว่าเราลงกันไหมฮะเราลงกันเลยไหมฮะ
โอเคโอเค นะฮะปล่อยเขายิงมุกกันไปเลยเหรอ
เราลงเลยดีกว่า
ใจเย็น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 นะ
อ๋อ
นะฮะ
พวกเรายังต้องการพวกคุณอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นพี่จะลงเนี่ยซองเน็ตเวิร์กเป็นของพวกเรานะ
อ้าว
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 เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
ไม่เป็นไรครับก็แบ่งกันทำมาหากินบ้างน้องก็ร้องเพลงไปพี่ก็ทำพิธีกรไป
โอเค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 
เนี่ยมันแบ่งกันทำงานจนมันแบ่งกันทำงานผมไม่ได้พูดแล้วเนี่ย
โอเคครับ
นะฮะ
ประมูลของประมูลของ
จนไม่มีไมค์แล้วเนี่ย
เรามาช่วงประมูลของกันดีกว่านะครับของชิ้นแรกนะครับจะเป็นของคุณดิว
โอเค
ครับ
คุณดิวครับเอาอะไรมาประมูลครับวันนี้
วันนี้เนี่ยผมเอาของชิ้นนี้มาเป็นไดอารี่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไดอารี่
อ๋อ
ไดอารี่นะครับผมที่ซื้อมาแล้วผมจะเขียนไดอารี่
ฮะ ครับ
แต่ผมยังไม่ได้เขียนเลย
ครับ
อ๋
อ่า
ครับผม
อ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เขียนไปก่อน
มันก็เป็นสมุดเปล่าแหละ
ไม่ ทุกหน้าเนี่ยพี่ใช้ใจเขียน
เออ
ต้องใช้ใจมองถึงจะเห็น
อ๋อ
อ๋อ
นี่เวลาเขาไม่ได้ทำอะไรมาเวลาเขาแถก็แถอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรหรอก ถึงสีข้างพี่จะเจ็บปวดแต่พี่ก็ยินดี
โอเคงั้นถามไปดีกว่านะครับว่าดิวนะครับจะ
มา จะเริ่มประมูล
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับโอ้ยเราแข่งเดอะสตาร์ปี5 หมายเลข5ครับ
ครับ
นะฮะ
55 บาท
55 บาทครับผมไดอารี่ของดิว
โจ
เราไปครับ
นะฮะ
อุ้ย
เท่าไหร่นะฮะ
5,000 เยี่ยมยอด
โอ้โห
โอ้โห
ขายเลยพี่ผมไม่เอาต่อแล้วขายเลย
เดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
50,000
โอ้ย
เผื่อได้50,000เผื่อได้ 50,000 5,000ยกมือไว้
5,000ก็โอเคแล้วนะ
เดี๋ยว
5,000 ยกมือไว้ฮะ
happy
โอเค
55 บาทนะฮะ
มีอีกไหมฮะ
กระโดดไป 5,000 เลยนะครับ
5,000 เลยนะฮะ
ชั้น 2 6,000 นะครับ
เท่าไหร่นะฮะ
6,000 ครับ
6,000จริงหรือ
6,000
6,000 6,000
เปล่า
6,000 นะ
โอ
โอ
ฮะ
้
้
ย 6,000
ยมีใครเชื่อไหมครับ
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
6,000
ต้องลงมาข้างล่างต้องลงมาข้างล่าง
6,000 คือ6 อย่างไว1พลัน
ลงมาด้วยนะครับ ไม่ฮะ
เดี๋ยว
เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
6,500
6,500
6,500
6,500
6,500นะฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ดิวเล่นมุก
6,500 ครับ
6,000คืออะไรนะ
เฮ้ยแกจะข้ามไปก็ได้ไหม บางทีเล่นมุกเนี่ยแล้วมันไม่มี feedback อะไรกลับมาแกจะย้ำกลับมาย้ำทำไมฮะ
ไม่
อะ
นั่งเงียบ
8,500นะฮะพี่คนนี้
8,500 แล้วคนเดิมคนเดิมคนเดิม
8,500
มีอีกไหม
เอาละครับบนหลังคาเท่าไหร่ฮะ
บนหลังคาใครเขาอยู่วะ
ไม่มี หลังคาไม่มี
อ๋อไม่มี
มีไหมครับมีไหมครับ
สู้ไหมครับ 6,000 สู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ
ไม่สู้เหรอครับโอ้โห
นู่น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 
9,500ครับ
โอ้โห
9,500เดี๋ยวนะ
โอ้ย
9,500
สังเกตไหมฮะว่าไอ้คนหลังๆเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ขอดู
บัตร500 บาทเนี่ยจะประมูลเยอะมากแต่บัตร5,000นี่ไม่ประมูลเลย
เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไม่ได้มีแค่สมุดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ยังมีอะไรอีกฮะ
12,500แล้วพ่อ
จริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ไหมเนี่ย
ตายตาย
อาลิสครับ
โอ้ย
โอ้มัวแต่ดูสมุดกันเนาะไม่ดูเลย
เดี๋ยว
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ถามลิศหน่อยว่า
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
เท่าไหร่มีอีกไหมมีอีกไหม
กลัวราคาสู้ไม่ได้ไหมฮะ
หมดเถอะหมดเถอะหมดเถอะ
อ๋อ ลิฟไม่กลัวราคาสู้ไม่ได้ครับประมูลเสร็จแล้วเรียกลิฟมานะ
มีไหมฮะข้างบนสู้ไหมฮะ เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่
เดี๋ยวเท่าไหร่ครับ
ไม่มีอะไรทำ
ลิศใจเย็นๆ
ไปนั่งพักไปนั่งพักนั่งอย่างนี้นั่งนั่ง นั่งนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
นั่ง
เดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยว
หล่อ
ถือไว้ถืออุ้มไว้อุ้มไว้
ตั้งไว้
เอาขึ้นไว้
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อยากหย่อนใครอยากหย่อนส่งมาเลย
ให้เลือกนั่งตรงนี้หรือนั่งตรงนี้ ให้เขาเลือกให้เขาเลือก
ไม่ได้เขาบอกว่าให้มานั่งตรงกลาง
ฮะ อ๋อ
อ๋อประมูลไปตอนนี้เดี๋ยวทุกคนเงียบก่อนนะฮะ
นั่งนั่งนั่ง มีเพลง
เฮ้ยเดี๋ยว
ของนะครับอยู่ที่ราคา
มี ครับ
13,500 แล้ว
โอ้ยตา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 ยคน
คนไหนคนไหนยกมือไว้
ก็คุณเล่นไม่ได้สนใจเขา
ไหนเอ่ย
อ๋อ
เลย
ไหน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 ผู้ใด 13,500
คนไหนยกมือหน่อย
นี่ฮะ
คนไหน
ยกมือ
นี่นะฮะคนนี้อ้ยู่คนนี้ยกอยู่
เอ่ยโอ ย
สมุดเป็นอย่างนี้นะครับน่ารักมากนะฮะ
คนนู้น
นี่
14,000 โอ้
14,500 นะ
ย